สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weapons History World หรือ WHW ช่องที่จะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์ อาวุธ และยุทโธปกรณ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินคำว่า ระเบิดปรมาณู หรือระเบิดนิวเคลียร์ อาวุธที่สามารถทำลายล้างเมืองทั้งเมืองได้ในพริบตา แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าอานุภาพมหาศาลนี้ไม่ได้เกิดจากศาสตร์แห่ สงครามเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรู้ที่ซ่อนอยู่ในใจกลางของสสารทุกชนิดในจักรวาลนี้ ซึ่งนั่นก็คืออะตอมครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้มาจากสนามรบ ไม่ได้มาจากโรงงานผลิตอาวุธ แต่มาจากห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์ ผู้ค้นคว้าความลับของธรรมชาติ ความลับที่เมื่อถูกเปิดเผยแล้ว กลับกลายเป็นพลังที่สามารถพลิกโลกใบนี้ได้ อย่างสิ้นเชิง Imagine นี่คือการเดินทางของมนุษย์ที่ไม่ได้แสวงหาพลังอำนาจจากภายนอก แต่ดึงเอาพลังอำนาจอันบริสุทธิ์จากภายในของสสารเอง และนี่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความหวัง และความสูญเสีย อย่างที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงมาก่อน หากจะเปรียบเทียบเส้นทางนี้ คือการเดินทางของฮีโร่ที่พยายามจะควบคุมพลังแห่งพระเจ้า แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดในใจของตัวเอง เราจะเริ่มเรื่องราวนี้ในยุคที่โลกยังคงรบพุ่งกันด้วยอาวุธแบบเดิมๆ แต่เบื้องหลังความโกลาหลนั้น มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังไขรหัสลับ ที่อาจนำไปสู่จุดจบของสงคราม หรืออาจนำไปสู่จุดจบของโลกได้เลยทีเดียว พวกเขากำลังเล่นอยู่กับไฟ และไฟนั้นก็คือพลังงานนิวเคลียร์ครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของอาวุธ แต่มันคือเรื่องราวของมนุษย์ และทางเลือกที่เราต้องเผชิญหน้าเมื่อความรู้มาพร้อมกับพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด นี่คือบทแรกของเรื่องราวที่จะทำให้คุณมองระเบิดนิวเคลียร์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเป็นช่วงเวลาทองของการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ เหล่านักฟิสิกส์ชั้นนำจากทั่วโลก ต่างร่วมมือกันไขความลับของอะตอม โดยที่พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่า การค้นพบของพวกเขาจะถูกนำไปใช้ในทางที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด นักวิทยาศาสตร์อย่างลีเซอร์ไมต์เนอร์และออตโตฮานได้ทำการทดลองที่ห้องปฏิบัติการในกรุงเบอร์ลิน ได้ค้นพบปรากฏการณ์ที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชันหรือการแตกตัวของนิวเคลียสอะตอมของยูเรเนียม ซึ่งการแตกตัวนี้จะปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ได้เห็นศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของพลังงานปรมาณู แต่ความตื่นเต้นทางวิทยาศาสตร์นี้ก็มาพร้อมกับความหวาดหวั่น เพราะไมต์เนอร์และฮานเองก็ตระหนักดีว่าการค้นพบนี้อาจกลายเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคยมีมา เรื่องราวเริ่มซับซ้อนขึ้น เมื่อความตึงเครียดทางการเมืองในยุโรปเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์ชาวยิวหลายคนต้องลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกา และในไม่ช้าการค้นพบของพวกเขาได้ไปถึงหูของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งไอน์สไตน์เองได้เขียนจดหมายเตือนถึงประธานาธิบดีแฟรงคลินดีโรสเวลต์แล้วว่านาซีเยอรมนี นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้รัฐบาลสหรัฐตื่นตัว และเริ่มตระหนักถึงภัยคุกคามนี้ และความจำเป็นที่จะต้องนำหน้าเยอรมนีในเรื่องนี้ให้ได้ การแข่งขันด้านความรู้และเทคโนโลยีจึงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ โดยมีเดิมพันเป็นอนาคตของโลกทั้งใบ ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าการเอาชนะในการแข่งขันครั้งนี้ อาจเป็นชัยชนะที่นำมาซึ่งความ เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสในภายหลัง นี่คือฉากเริ่มต้นของความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ที่จะต้องพิสูจน์ว่าความรู้ที่เรามีจะนำเราไปสู่ความรุ่งเรือง หรือการทำลายล้างกันแน่ และจากจุดเริ่มต้นนั้นเอง โครงการลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อ ManhattanProject โครงการนี้คือการระดมสมองและทรัพยากรที่มหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์สงคราม เพื่อสร้างอาวุธทำลายล้างนี้ให้สำเร็จก่อนฝ่ายข้าศึก ภายใต้การนำของนักฟิสิกส์โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ พวกเขาได้ รวมเอาสุดยอดนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจากทั่วโลกมาไว้ด้วยกัน ณสถานที่ที่ถูกปกปิดเป็นความลับอย่างลอสอาลามอสในรัฐนิวเม็กซิโก ชีวิตที่นั่นเต็มไปด้วยความตึงเครียด พวกเขาทำงานกันทั้งวันทั้งคืน ภายใต้ความกดดันมหาศาลและกฎระเบียบที่เข้มงวด ไม่มีใครรู้ว่าเพื่อนร่วมงานของตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ นอกจากส่วนที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น ทุกการอคำนวณทุกการทดลองเต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะพวกเขากำลังก้าวไปสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือการทำให้ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ควบคุมไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้จริงในอาวุธขนาดเล็กได้ มันคือโจทย์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในเวลานั้น แต่ความพยายามของพวกเขาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเมื่อมนุษย์รวมพลังกันความสำเร็จที่เคยเป็นไปไม่ได้ ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้จริง ทว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาอาวุธ แต่เป็นการต่อสู้ภายในจิตใจของนักวิทยาศาสตร์หลายๆ คน ที่เริ่มตระหนักถึงผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวของสิ่งที่พวกเขากำลังสร้างขึ้นมา บางคนเริ่มตั้งคำถามถึงศีลธรรมและจริยธรรมของสิ่งที่กำลังทำอยู่ ความหวาดกลัวต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น เริ่มกัดกินพวกเขาอย่างเงียบๆ ยิ่งใกล้วันสำเร็จเท่าไหร่ ความรู้สึกนี้ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น พวกเขาคือฮีโร่ที่กำลังจะสร้างอาวุธที่สามารถทำลายล้างโลกได้ และการตัดสินใจที่จะใช้มันหรือไม่นั้น จะเปลี่ยนชะตากรรมของโลกไปตลอดกาล วันที่ 16 กรกฎาคม คน 1945 ที่ทะเลทรายจอนาดาเดลมเวโตในรัฐนิวเม็กซิโก การทดลองลับครั้งแรกที่มีชื่อรหัสว่า Trinity Test ได้เริ่มต้นขึ้น ออปเพนไฮเมอร์และทีมงานของเขามองไปยังหอคอยเหล็กที่ตั้งอยู่ไกลออกไป พร้อมกับความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความหวังและความกลัว เมื่อระเบิดทำงาน แสงสว่างจ้ากว่าดวงอาทิตย์หลายเท่าได้ปรากฏขึ้น แสงนั้น นั่นเผาผลาญทุกสิ่งในรัศมีหลายร้อยเมตร และตามมาด้วยเสียงคำรามกึกก้องที่สั่นสะเทือนพื้นพิภพไปไกลหลายไมล์ ควันรูปดอกเห็ดขนาดยักษ์พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มันคือภาพที่สะท้อนทั้งความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ และความสยองขวัญที่มนุษย์เพิ่งปลดปล่อยออกมา ออปเพนไฮเมอร์เองถึงกับกล่าวในภายหลังว่า เขานึกถึงคำพูดในคัมภีร์ภควัตคีตาที่ว่า บัดด้วยนี้ข้าได้กลายเป็นมัจจุราชผู้ทำลายล้างโลกแล้ว สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นไม่ใช่แค่ระเบิด แต่มันคือการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของสงครามและเทคโนโลยี เป็นการจบสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองอย่างแท้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการเผชิญหน้ากับความจริง ที่ว่ามนุษย์ได้สร้างอาวุธที่สามารถทำลายตนเอง ได้สำเร็จเจ็ดแล้ว ถ้าการทดลองครั้งนี้ยังไม่จบเพียงแค่นั้น หลังจากนั้นไม่นานนักโลกก็ได้เห็นอานุภาพที่แท้จริงของมันในวันที่ 6 และ 9 สิงหาคม คศ 1845 เมื่อระเบิดปรมาณูลิตเทิลบอยและแฟตแมนถูกทิ้งลงที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ การทำลายล้างที่เกิดขึ้นในสองเมืองนี้ได้สร้างบาดแผลลึกให้แก่มนุษยชาติ และทำให้โลกทั้งใบต้องหันมามองอาวุธนิวเคลียร์ในฐานะภัยคุกคามที่ไม่อาจมองข้ามได้ นี่คือการตื่นรู้ที่เจ็บ ปวดที่สุดของมนุษยชาติว่าเมื่อเรามีพลังมหาศาลอยู่ในมือ เราจะต้องเลือกอย่างรอบคอบว่าจะใช้มันอย่างไร เพื่อไม่ให้เรากลายเป็นผู้ทำลายสิ่งที่เรารัก และปกป้องไว้เอง หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ยุคใหม่แห่งความตึงเครียดก็เริ่มต้นขึ้นทันที นั่นคือสงครามเย็น ซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่มีระเบิดนิวเคลียร์อีกต่อไป สหภาพโซเวียตก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตนเองเช่นกัน การแข่งขันสะสมอาวุธจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ทั้งสองมหาอำนาจต่างสร้างระเบิดนิวเคลียร์เลียขึ้นมามากมายจนมีจำนวนมากพอที่จะทำลายโลกได้หลายครั้ง ความน่าสะพรึงกลัวนี้ได้นำไปสู่ทฤษฎีที่เรียกว่า Mutual Assured Destruction หรือ MAD ซึ่งหมายถึงการที่ทั้งสองฝ่ายจะถูกทำลายอย่างแน่นอน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งก่อน ทฤษฎีนี้ได้กลายเป็นรากฐานของความมั่นคงระหว่างประเทศในยุคสงครามเย็นเป็นควร สมดุลที่น่าประหลาดแต่ก็ทรงประสิทธิภาพที่สุด ความหวาดกลัวที่จะถูกทำลายล้างทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่กล้าที่จะโจมตีกันโดยตรง มันคือสันติภาพที่เกิดจากความกลัว ซึ่งเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่และน่าสนใจอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ สงครามโลกทั้งใบอยู่ในภาวะตึงเครียดตลอดเวลา วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาในปี 1962 เป็นช่วงเวลาที่โลกเข้าใกล้หลังสงครามนิวเคลียร์มากที่สุด ทุกฝ่ายต่างก็รู้ดีว่า การตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวจะนำมาซึ่งจุดจบของอารยธรรมมนุษย์ วิกฤตในครั้งนี้คือการที่ผู้นำของทั้งสองฝ่ายต้องใช้สติและไหวพริบอย่างที่สุดในการหลีกเลี่ยงหายนะ และท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถหาทางออกได้อย่างสันติ ซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญว่า ในบางครั้งการถอยคนละก้าวก็อาจจะดีกว่าการเดินหน้าสู่จุดจบ ที่ไม่มีใครชนะ เลยแม้แต่คนเดียวการมีอยู่ของระเบิดนิวเคลียร์ได้เปลี่ยนแนวคิดเรื่องสงครามไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่ชัยชนะคือการทำลายฝ่ายตรงข้าม กลายเป็นว่าชัยชนะคือการไม่ใช้มันเลยต่างหาก นี่คือการพลิกผันทางความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ จากระเบิดปรมาณูที่ใช้ยูเรเนียมและพลูโตเนียมเพียงอย่างเดียว วิทยาศาสตร์การทหารได้พัฒนาไปอีกขั้น สู่การสร้างระเบิดไฮโดรเจน หรือระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์ ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูงกว่าระเบิดปรมาณูหลายพันเท่า ระเบิดไฮโดรเจนทำงานโดยใช้การระเบิดของปรมาณูเป็นตัวจุดระเบิดเพื่อสร้างความร้อนมหาศาล ในการหลอมรวมอะตอมของไฮโดรเจนทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันและปลดปล่อยพลังงานที่มหาศาลกว่าเดิม อย่างไม่มีใครเคยจินตนาการถึง การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีนี้ทำให้การทำลายล้างในระดับที่เคยเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นความจริงขึ้นมา แต่การพัฒนาอาวุธไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ยุคสงครามเย็นยังเป็นช่วงเวลาแห่งการพัฒนาระบบนำส่งอาวุธนิวเคลียร์ที่หลากหลายตั้งแต่คืน เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ ไปจนถึงขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ที่สามารถเดินทางได้หลายพันไมล์และโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือการสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์และซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลลึกได้เป็นเวลานาน ซึ่งทำให้การตรวจจับและการป้องกันเป็นไปได้ยากอย่างยิ่งหนึ่ง เทคโนโลยีเหล่านี้ได้สร้างโล่และดาบที่สามารถจู่โจมและป้องกัน การโจมตีได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันคือการแข่งขันที่ไม่มีวันจบสิ้น และในแต่ละก้าวที่เทคโนโลยีพัฒนา ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการทำลายล้างที่เพิ่มมากขึ้นไปด้วย ลองจินตนาการถึงตรรกะที่แปลกประหลาดนี้ดูสิครับ การพัฒนาอาวุธที่ทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ กลับถูกนำมาใช้เพื่อเป็นเครื่องมือในการยับยั้งไม่ให้เกิดสงครามขึ้น มันคือการเดินไปบนเอินส้นด้ายที่บางเฉียบระหว่างความมั่นคงและหายนะ และเป็นสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนต้องเผชิญกับความขัดแย้งทางจริยธรรมที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของพวกเขาเอง หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต สิ่งที่ทำให้ระเบิดนิวเคลียร์น่ากลัวกว่าอาวุธอื่น ๆ คือผลที่ตามมาที่ยาวนานและแสนสาหัส ไม่ใช่แค่แรงระเบิดที่ทำลายล้างในพริบตา แต่เป็นรังสีที่มองไม่เห็น แต่สามารถฆ่าชีวิตและสร้างความเสียหายทางพันธุกรรมได้หลายชั่วอายุคน นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ ได้ศึกษาผลกระทบจากการระเบิดของปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิอย่างละเอียด และพบว่าผู้รอดชีวิตต้องทนทุกข์ทรมาน จากโรคมะเร็ง ความผิดปกติทางพันธุกรรม และโรคอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับรังสีไปตลอดชีวิต เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลัง ว่าความสำเร็จทางเทคโนโลยีไม่ได้มาโดยปราศจากความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และนั่นทำให้เกิดการเคลื่อนไหว เพื่อต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์เลียขึ้นทั่วโลกเหล่านักวิทยาศาสตร์และประชาชนทั่วไปต่างออกมาเรียกร้องให้มีการจำกัดและยกเลิกอาวุธทำลายล้างนี้ การเผชิญหน้าที่ยากที่สุดของมนุษย์ในครั้งนี้ ไม่ใช่การต่อสู้กับศัตรู แต่เป็นการต่อสู้กับเงาที่เราสร้างขึ้นมาเอง การต่อสู้กับความกลัวที่อยู่ในใจของเรา และการต่อสู้เพื่อหาทางที่จะอยู่ร่วมกับอาวุธร้ายแรงนี้ได้ อย่างปลอดภัย สนธิสัญญาและข้อตกลงมากมาย ถูกร่างขึ้นเพื่อควบคุม และจำกัดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ เช่น สนธิสัญญาห้ามการทดลองนิวเคลียร์บางส่วน และสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ NPT ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ได้เริ่มที่จะถอยและควบคุมพลังที่เราได้ปลดปล่อยออกมาแล้ว นี่คือช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำลาย แต่เป็นอยู่ที่การยับยั้งและการควบคุมตัวเองต่างหาก เมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดลง และโลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนรูปแบบไป ตอนนี้เราไม่ได้เผชิญหน้าแค่กับขีปนาวุธข้ามทวีปเท่านั้น แต่เรายังต้องรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ เช่นการก่อการร้ายนิวเคลียร์ และการแพร่ขยายอาวุธไปยังประเทศที่เคยถูกมองข้าม การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่สามารถใช้ในทางยุทธวิธีได้ง่ายขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งความกังวลที่เพิ่มเข้ามา และที่สำคัญที่สุดคือสงครามไซเบอร์ ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่สามารถโจมตีระบบควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ได้ โดยไม่ต้องยิงขีปนาวุธ แม้แต่ลูกเดียว ความท้าทายในยุคปัจจุบันจึงไม่ใช่แค่การแข่งขันด้านการสร้างอาวุธ แต่มันคือการแข่งขันด้านการรักษาความปลอดภัย และการควบคุมที่ซับซ้อนกว่าเดิมหลายเท่า องค์กรระหว่างประเทศอย่าง IAEA International Atomic Energy Agency ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบและควบคุมการใช้วัสดุนิวเคลียร์ในประเทศต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้มันถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด มันคือความพยายามของมนุษยชาติ ที่จะสร้างระบบเพื่อควบคุมพลังงานที่เราได้ปลดปล่อยออกมาเองเพราะว่าในบางครั้งความผิดพลาดก็ยังเกิดขึ้นได้จากเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ฐานที่ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องในช่วงวิกฤต ที่ระบบคอมพิวเตอร์เตือนผิดพลาดไป จนถึงการตัดสินใจของผู้นำที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างที่สุด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตึงเครียดทางการเมือง ฮีโร่ในยุคนี้อาจไม่ใช่แค่คนถืออาวุธ แต่คือคนที่มีสติและไหวพริบในการจัดการกับสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้ เราได้เห็นแล้วว่าระเบิดนิวเคลียร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงทั้งความฉลาดและความบ้าคลั่งของมนุษย์ในเวลาเดียวกัน มันคือการแสดงให้เห็นว่าเมื่อเราสามารถควบคุมพลังแห่งอะตอมได้ เราก็มีศักยภาพที่จะสร้างและทำลายได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่มันก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าอำนาจอาที่ยิ่งใหญ่นั้นต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่กว่า ทุกวันนี้โลกของเรายังคงต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์อยู่ และมันไม่ได้หายไปไหน แต่ที่เปลี่ยนไปคือวิธีคิดของเรา จากเดิมที่สงครามคือการต่อสู้เพื่อชัยชนะ กลายเป็นว่าสงครามคือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงด้วยทุกวิถีทาง นี่คือความเปลี่ยนแปลงทางความคิดที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นการแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตแล้ว การเดินทางของเราในวันนี้จบลงแล้ว แต่มันคือบทเรียนที่สอนให้เราตระหนักว่าความสมดุลของโลกนี้เป็นสิ่งที่เปราะบาง และต้องได้รับการดูแลอย่างระมัดระวังตลอดเวลา โลกของเรายังคงอยู่ในภาวะสันติภาพที่เกิดจากความหวาดกลัว แต่เราก็ต้องมีความหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถเปลี่ยนความหวาดกลัวนี้ให้กลายเป็นสันติภาพที่แท้จริงได้ในที่สุด และนั่นคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ การเดินทางของฮีโร่ในเรื่องนี้ก็คือการเดินทางของมนุษยชาติเอง ที่ได้เผชิญหน้ากับความท้าทาย เรียนรู้จากความผิดพลาด และในที่สุดก็สามารถฟื้นฟูความสงบ และสร้างระเบียบใหม่ให้กับโลกใบนี้ได้ จากการเดินทางอันยาวนานของเราในวันนี้ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้เห็นถึงอีกมุมมองหนึ่งของระเบิดนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือแห่งการทำลายล้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเติบโตทางสติปัญญา และบทเรียนอันยิ่งใหญ่ของมนุษยศาสตร์ อาวุธที่ทรงพลังที่สุด ได้สอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการเจรจาและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มากกว่าสิ่งนี้ ดดดทั้งหมดนี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเราจะไม่อาจก้าวไปข้างหน้าได้ หากเราไม่หันกลับมามองสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เราอยากเล่าให้ทุกท่านฟังครับ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาของเราน่าสนใจและมีประโยชน์ ผมอยากจะขอให้คุณช่วยเป็นส่วนหนึ่ง ในการสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รับชม และที่สำคัญที่สุด กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากช่อง